สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิมาเฮ็ด ป่นกะปูให้กินพี่น้องพอดีเมื่อวานนี้ได้กะปูมา ก็เลยเออ ตัวเองก็อยากนำ ไม่ได้กินนานแล้ว ป่นกะปูกินกับผักกะเดาแซ่บนะครับพี่น้อง ป่นกะปูก็มี ข่าอ่อนเผาเนาะครับเนี่ย แซ่บเด้อป่นกะปูเด้อ อ่าพริกโอ้ยหอมแดงเผานะครับซอย พริกสดเผา หอมสดหั่นหอมที่หอมต้นหอมนะครับ นี่คือกะปูนะครับ กะปูที่ผม คั่วให้สุกแล้วผมละมามาแกะนะครับ ถ้าเบิ่งเด้อมื้อนี้ป่นกะปู มันสิเป็นจั่งใด อันดับแรกนะครับเนี่ยตำข่าก่อนเพราะว่าข่ามันมันมันสิแหลกยาก เพราะว่าผมเตรียมของไว้หมดแล้วเตรียม ข่ากะเพราหั่นไว้ พริกกะ เผาไว้ นะครับ บัดนี้พริก พริกมาตำ พริกเผามาตำบัดนี้ เอาปูลงตำบัดนี้ตำให้แหลกพี่น้อง ตำปูให้แหลก คั่วสุกแล้วมาแกะแกะเอา เนื้อมันเนื้อปูนานะครับ สิแซ่บ บ่แม่นปูทะเลปูอิหยังดอกครับ อยู่นี่บ่มี มีแต่ปูนา พอดีหลานมัน ได้มาเลยเอามาเฮ็ด อันนี้หอม หอมแดงขาว ซอย จังตำง่ายพี่น้อง ใส่ผงนัวจักหน่อยเนาะ เอาผงนัวใส่ มันใส่น้ำปลาร้า อืม หอมซอยนะครับต้นหอมบักซีซอย ใส่ ที่มือเด้อ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ได้กินเหิงแล้ว อืมพี่น้องเอ้ย คัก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  อืมเนี่ยพี่น้อง จะให้เบิ่ง เนี่ย ป่นปู คักบ่นี่ คักคือหยังนี่พี่น้อง กินกับผักกระเดา ลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้นี่ สดๆผักกระเดาสดๆพี่น้อง เอาใส่ให้มันงามจักหน่อยดู นี่ คักบ่บัดนี้ เด้อพี่น้อง บาดนี่ นี่ คักบ่ <laughs> ป่นปู หุงข้าวคุยจักบาทก่อนเด้อ คุยป่นปูพี่น้อง อืม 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 โอ้ยบ่ได้กินถึงแล้ว แซ่บ แซ่บป่นกับปู อืม อย่าลืมนะพี่น้อง ใส่ผักโอ้ย โอ้ยกินถึงแล้ว อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อซอยๆกัน ตามหลายๆเบิ่งหลายๆสิได้ ถ่ายทอดสดให้เบิ่ง มันจะเห็นทุกขั้นตอนเนาะครับพี่น้อง เอาล่ะมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับสวัสดีครับ